ประวัติคุณยายเจริญ แย้มศรีบัว ถึงแก่กรรมที่บ้านเลขที่สี่หมู่สามตำบลอมฤตอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเวลาประมาณสิบนาฬิกาเศษ ลูกหลาน ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล ในวาระครบเจ็ดวันครบห้าสิบวันและครบหนึ่งร้อยวันตามลำดับ จนถึงวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดได้สวดอภิธรรมเป็นคืนสุดท้ายและลูกหลานได้เชิญสังขารคุณยายล่องเรือ มา ที่มาขึ้นที่ศาลาวัดอมฤตเพื่อที่จะสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศล อุทิศบุญให้กับคุณยายณวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดในการนี้ทางเจ้าภาพได้กราบนิมนต์พระเถรานุเถระพระภิกษุจำนวนแปดสิบสี่รูปมาพิจารณาผ้าบังสุกุลและฉันเพล จากนั้นพระสงฆ์ทั้งนั้นก็ได้สวดมาติกาบังสุกุล แล้วก็ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลณศาลาวัดอมฤตดังในภาพที่ท่านทั้งหลายได้เห็นนี้ก็จะมีลูกหลานของคุณยายเจริญแย้มศรีบัวได้มาถ่ายภาพไว้เป็นอนุสรณ์เพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้เห็นมาจนถึงทั้งปัจจุบันนี้ ในงานนี้ก็มีท่านเจ้าคุณจากวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรุงเทพมหานครเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาก่อนมีพิธีฌาปนกิจศพ เพื่อที่จะเป็นการแจงอานิสงส์ และก็มีพิธีการทอดผ้ามหาบังสุกุลและผ้าบังสุกุลตามลำดับ แต่ที่ลูกหลานท่านทั้งหลายได้มาส่งสการคุณยายก็คือการสักการะส่งสการคือมาสักการะคุณยายในการนี้ก็มีท่านเจ้าคุณพระอุดมพิทยากรเจ้าคณะอำเภอผักไห่เจ้าอาวาสวัดตึกคชหิรันเป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์และพระครูอมรธรรมานุวัตรเจ้าอาวาสวัดอมฤตสิทธารามในขณะนั้น เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ร่วมบำเพ็ญกุศลออกเมรุเพื่อที่จะทำพิธีฌาปนกิจศพของคุณยายเจริญแย้มศรีบัว ดังที่ท่านทั้งหลายได้เห็นในภาพนี้ก็เกิดขึ้นจาก การปรารภของท่านพระอาจารย์พระครูภาวนาวรวุฒิ ท่านพระอาจารย์ทรงวุฒิธรรมวโรณวัดอจโรรังสีซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของคุณยายเจริญแย้มศรีบัว จะมีพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับคุณยายวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้อีกครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์ก็เลยได้มีดำริได้เห็นภาพนี้ก็เลยได้นำมาให้ ทาง ทีมงานได้จัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ท่านทั้งหลายได้เห็น และก็เป็นพิธีที่ลูกหลานได้เชิญสังขารของคุณยายไปทำพิธีฌาปนกิจที่เมรุวัดอมฤต โดยการเคลื่อนศพจากบ้านมาทางเรือขึ้นที่ศาลาวัดอมฤตสิทธาราม ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็จะไม่มีพิธีการเคลื่อนศพทางน้ำอีกต่อไปแล้ว เพราะเป็นถนนไปหมดแล้ว ท่านอาจารย์ท่านจึงได้มีดำริให้นำภาพนี้มาให้ท่านทั้งหลายได้เห็น และในภาพก็จะมีพระมหาเถรานุเถระ โดยเฉพาะท่านเจ้าคุณพระอุดมพิทยากร เจ้าคณะอำเภอผักไห่ เจ้าวาดวัดตึกคชหิรัญในยุคนั้น ได้เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ ลูกหลานก็ได้ทำบุญตักบาตร ในภาพนี้ก็จะเป็นการฉลองอัฐิ หลังจากประกอบพิธีฌาปนกิจศพเสร็จ ก็ได้ทำบุญถวายภัตตาหารเช้า เพลแด่พระสงฆ์ วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็เป็นเสร็จพิธี ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้เห็นภาพนี้ได้ประทับใจในบุญกุศล ตราบชั่วนิจนิรันดร์ ขอเจริญพร